ลูกเตะมุมเข้ามาเอาเรียบร้อยเลยครับ1-0เลยครับพลังการโอ้โหประตูแรกของพลังการครับในบ้านตัวเองครับฤดูกาลนี้จากลูกเตะมุมครับ
นี่ครับลูกเตะมุมปั่นโค้งๆโอ้โหบอลไม่โดนใครนะครับ บอลตกพื้นแล้วก็เข้าเลยครับนี่ครับหม่งกันไม่โดนแล้วก็บอล นพพลละครพลเองก็ไม่ถึงบอลด้วยครับดูครับจังหวะวิ่งโฉบเข้ามา นี่ครับไม่โดนใครครับบอลตกพื้นครับเข้าประตูไปเลยครับลูกนี้
สำรองนรกรนะครับตั้งป้อมแล้วเปิดมา หวดขวายิงเรียบร้อยเลยครับโดนแล้วครับ
โอ้เรียบร้อย
โอ้โห
หนึ่ง จังหวะเติมขึ้นมาทางขวาครับถึงริมกรอบเขตโทษแล้วตักเข้าในมาจับจังหวะแรก
สิทธิโชคแตะมาสวยแต่งเข้าอีกทีหนึ่งแล้วกดลูกซ้ายลูกนี้โอ้โหไล่มาครับไล่มาเป็น1-2โอ้โหยิงได้เด็ดขาดจริงๆครับ
จุดเริ่มมาจากเกมกลับซ้ายนะครับดูดูลิมา พาบอลหนีนะแล้วก็เสศาสตร์โยนไปตรงนี้นี่เหมือนจะ ย้อนหลังเพื่อนไปแล้วนะครับ แต่ต้องชมสิทธิโชคครับให้มาที่วิชยะแล้วดู แต่งหาเหลี่ยมยิงครับบอลกระดอนพื้นนิดนึงครับหนีมือของ ธีรวุฒิเสียบเสาเข้าไป
ตะบันด้วยซ้ายครับ
ปนวัฒน์ให้มาบาบาทุนเด้ปล่อยบอลไหลแล้วเข้าถึงกรอบเขตโทษหาจังหวะล็อกคืนมาแล้วซ้ายแปรตรงนี้ 1-1 ครับโอ้โหสิทธินันท์ครับ โอ้โหวางเท้ายิงลูกนี้ดีมากๆนะครับแปร เข้าประตูไปเลย
บาบาทุนเด้ เปิดมาโอ้โหถวายพานทองใส่เพียงแค่ว่าแปให้ หนีมือของทศพรให้ได้เท่านั้นนะครับ แล้วดูครับ
เดชามูฮัมหมัด
เปิดยัดเข้ามาเลยนะครับแล้วมงลูกนี้โอ้โหเซฟยิงซ้ำติดเสาได้ทีหนึ่งหยอดเรียบร้อยแล้วครับเป็นประตูแล้วครับนุกูลกิจครุฑใหญ่ทำให้เกมนี้มีประตูแล้วล่ะครับ1-0ครับทีมเยือนโดน
โอ้โห ค่อนข้างเร็วดูครับตกพื้นชนปัดได้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่ง
ยิงใจเย็นมากนะครับคือยิงไม่แรงครับ ทางฝั่งของเดโซซ่าครับแต่ว่า
แล้วดูครับยก
จังหวะนี้ทิศทางดีมากๆครับไหลไปที่เสาสอง
สองคนตรงนั้นครับ มงชนสาวปัด แล้วตักเลยครับลูกนี้เสียบใต้คาน ได้ถลายกับพื้นสนามแล้วครับ